หมอเผยถึง เห็นคลิปนี้ก็อึ้งหมอสาวเผยถึงวินัยไกรบุตรระหว่างเป็นเยอะๆเคยพูดชื่นชมหมอที่รักษาคุณไหมถามถึงยาเอกสารสกัดคืออะไรจะได้ผสมน้ำกินให้คนป่วยทุกโรคเลย อาการป่วยที่รักษามายาวนานของพระเอกร้อยล้านเมฆวินัยไกรบุตรที่ตอนนี้ดูจะมีความหวังของเจ้าตัวและครอบครัวว่าอาการเหมือนจะดีขึ้นร่องรอยตุ่มน้ำพองที่รุนแรงจนร่างกายมีสีดำเหมือนจะเริ่มมีสีชมพูสีขาวขึ้นมาแต่ยังมีเลือดออกที่เท้าเวลาเดินอยู่บ้างทั้งนี้เจ้าตัวเชื่อในเรื่องความช่วยเหลือได้รับการเปิดบุพกรรมจากอไพศาลแสนชัยในการไปขอขมากรรมจากเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติและการเข้ามารักษาของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตที่ใช้น้ำแร่น้ำยาฉีดตามรอยตุ่มน้ำพองและการใช้ฝ่ามือนวดตามร่างกายนั้น ล่าสุดผู้ใช้ ติ๊กต็อก คุณหมอคนหนึ่งได้ออกมาพูดถึงการรักษาของเมฆวินัยว่า หลังจากลงคลิปของคุณวินัยไกรบุตรหมอเพิ่งจะไปเห็นคลิปนี้อ่านผ่านๆว่าไปสแกนกรรมกรรมเก่าชาติก่อนซึ่งไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับความเชื่อของคน แต่พอเห็นคลิปนี้ก็อึ้งนิดหนึ่งใครคืออาจารย์เอกเห็นบอกว่า เอาสารสกัดที่เป็นสูตรของอาจารย์เอกมาพ่นพอเห็นดีขึ้นเอามาผสมน้ำกินใครรู้ช่วยบอกหมอมาหน่อยสารสกัดนั้นคืออะไรจะได้เอามาผสมน้ำกินให้คนที่เป็นทุกโรคเลย ที่บอกว่าโรคของคุณกำลังใกล้หายแล้วระยะเวลาคือหกเดือน ถึงห้าปีระหว่างที่คุณเป็นเห่อๆเยอะๆคุณเคยพูดชื่นชมหมอที่รักษาคุณไหมคณะแพทย์จุฬาเป็นอาจารย์ของหมอเองเคยชมไหมช่วงที่รักษายากๆต้องได้ยาต้องปรับยากันแบบปวดหัวแล้วก็มาโพสต์บอกอวัยวะเพศเป็นสีทองแล้วอะไรอย่างนี้ ขณะที่มีคอมเมนต์ทั้งเข้ามาเห็นด้วยและเห็นต่างคุณหมออาทิเข้าใจไหมคุณหมอโรคเวรกรรมถ้าคุณไม่เคยเป็นคุณไม่มีทางเข้าใจโดยคุณหมอก็ชี้แจงเรื่องเวรกรรมเชื่อได้แต่ติดใจเรื่องยาที่ใช้ว่าแยกประเด็นระหว่างโรคเวรกรรมอันนี้เชื่อได้ค่ะกับประเด็นสารที่ไม่ใช่ยาแต่เอามาในแนวการโฆษณารักษาโรคทุกโรค ส่วนเรื่องที่บอกไม่ได้พูดถึงหรือขอบคุณคณะแพทย์จุฬาที่รักษานั้นมีคนเข้ามาช่วยชี้แจงว่าวินัยไกรบุตรก็ได้พูดออกรายการล่าสุดแล้วอยากให้คุณหมอเห็นใจคนเจ็บป่วยที่อยากหาทางรักษาพร้อมทั้งเห็นด้วยเรื่องพิสูจน์ตัวยาของอาจารย์เอก อาทิ อย่าโกรธเลยครับคนเราบางครั้งมันหมดทางคุณเป็นทำใจเย็นๆไว้ครับหมอ คุณวินัยกล่าวขอบคุณทั้งทีมแพทย์ทีมหมอและทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจอยู่เป็นระยะระยะค่ะคุณหมอก็เปิดใจด้วยนะคะ หมอจะโกรธคนไข้ที่เขาทุกข์ทำไมคะคุณวินัยเขาโพสต์ด้วยความดีใจที่มันดีขึ้นและการตลาดนิดหน่อยเขาเคยบอกว่าแผนปัจจุบันเขาก็ไม่ได้ทิ้งรักษาอยู่ เป็นต้น